ได้สองว่ะเอ้
นี่เบอร์สี่ไป
ย
เบอร์เจ็ดเอาไป
เจ็ดสอง
เบอร์เขาผิดเลย
พึ่งแล้วกุ๊กของพึ่ง
มาแถมมาเหรอ
สิบห้าสิบห้า
สิบห้าเอาไป
สิบห้า
ของพ่อเบอร์สิบสี่อ่ะ
อ่ะ
สี่สิบสี่ของปอบมามา
ไผ่แอมนะแดง
สิบสี่กุ๊กไผ่ได้สิบสี่
พึ่ง
เอาเอาออกไปสิบสี่
เอาเนี่ยของพ่อมา
เออ
ว้าเออ
ใส่แดงนี่เบอร์อะไรเนี่ยเดี๋ยว
เอา เอา ไผ่หู
นี่เบอร์อะไร
อันนี้เดือนนี้
เบอร์อะไรอ่ะ
เฮ้ยปีแล้วนี่ไผ่นี่
ก็ ก็ปอมันอ๋อนี่บะมีเบอร์ค่ะอันนี้บะมีเบอร์ค่ะ
อ้าว บ่มีแล้วเหรอ มีกะมีกะอันนี้เบอร์ เบอร์อย่างว่านี่เขียนนี่เขียนนี่
เบอร์ยัง
เบอร์ที่เหลือเดี๋ยว
เบอร์ยังว่าใส่เบอร์อะ
ไปได้เขียนเบอร์มาเป็นยัง
เออเออมันมีอยู่สี่สอง
มีอยู่มีอยู่เบอร์เขียนเขียนนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เบอร์บ่มีนี่
มีมีเขียนอยู่
ฮะเบอร์แปดอ่าเออเอาน้าแดงพอเหรอ
เออพี่ได้ไปแล้ว หอยแดงอย่างนะ
เดี๋ยวไผ่ได้
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเหรอเนี่ย
ฮะ
ก่อนน้าแดงเบอร์อย่าง
แล้วเบอร์เบอร์สิบสามอยู่ไหนอ่ะ
เบอร์สิบสามอันนี้
อ้า
สิบสามสิบสามมานี่ฮะสิบสาม
อันนี้เบอร์เหลือไหมน้องแดงแดง
เออสิบสาม
อ่ะบอกเป็นหยังอ่ะยายแดงเอาใบนี้ไป
เอออันนี้เดี๋ยวเราแกะกินด้วยกันแล้วกันอ่า
เดี๋ยวแกกินเอ อ
แล้วเบอร์เบอร์หกอ๋อเบอร์หกบ่มี
เออเออบอกเป็นหยังให้ยายแดงไป
โอ